ครับผมต่อไปนี้ก็จะไปเริ่มพาชม เรื่องถังหมักนะครับแล้วก็หมักอะไรไว้บ้างนะครับ ผมหมักทั้งหมดมีอยู่บนนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มีทั้งหมด11ถังนะครับ วันนี้ ถังที่1คือตัวนี้นะครับผมก็พาชมแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นครบไหมถังที่2คืออันนี้ อันแรกเป็นหมัก วันที่12เดือน มีนา54ก็คือหมัก ลูกสมอไทยบวกลูกกล้วยแล้วก็ลูกฝรั่งผสมนิดหน่อยอันที่สองนี่หมักต่อยอดวุ้นซึ่งเอามาซื้อมาจากชาวบ้าน ของเขาเริ่มหมักที่วันที่12มีนาคม2513คือก่อนผมประมาณ1ปี ผมเอาวุ้นมาขยายต่อยอดนะครับ อันที่สามนี่ก็เป็น ของผมเอง เป็นมะกรูดนะครับ มะกรูดหมักวันที่8พฤษภาคม54ซึ่งได้นำไปใช้ไปทำแชมพูสระผมแล้วครับดีมากเลยผมนิ่ม แล้วก็อันที่ สี่นี้ก็เป็น หมัก มาเฟืองเปรี้ยวเราครับเอามาฝานฝานฝานแล้วก็ หมักตามส่วนสูตรของ ป้าเชงบอกนะครับ หมักได้วันที่18มีนาคม2514ซึ่ง ผมเปิดให้ดูไปแล้วแต่ว่าคงเห็นไม่ชัดเพราะว่าสถานที่ของผมนี่ทั้งตรงนี้มันเป็นมืดนะครับมันจะมืดเอาไฟฉายมาส่องก็ไม่ได้ผลครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นบ้านเฉพาะไฟฟ้าตรงนี้ก็เข้าไม่ถึง มันมีอยู่ไกลแสงสว่างก็ไม่พอ นะครับ ทีนี้ก็หันมาทางนี้ครับอันนี้ก็เป็น หมัก ส้มบางมดอันนี้ผมก็ เอาน้ำไปใช้ไปทานแล้วครับผมต่อยอดของมันส้มบางมดผมหมักวันที่1เมษายน2513นำมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ใช้เวลาคงจะปีเกือบจะ2ปีแล้วครับเพราะนี่มันปี55วันที่18มีนาคม ไม่ใช่มิถุนายนพ.ศ. 2555ครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมหมัก มะขามป้อมหมักวันที่10สิงหาคม2514อันนี้ก็เป็นวุ้นแล้วครับ วุ้นก็เกิดเยอะแล้วแล้วผมก็เอาวุ้นนี้ ไปต่ออีกสถานที่หนึ่งซึ่งผมไปทำงานตรงนั้นก็เป็นที่ร้านอินเทอร์เน็ต ผมไปอยู่ที่นั่นผมก็เลยเอาไปหมักเอาไปต่อยอดที่นั่นแต่ตรงนี้เป็นที่เดิม ก็อย่างนี้แหละครับ ก็จะ อาจจะมืดได้ยินแต่เสียงผมอธิบายแต่ว่าไม่ค่อยเห็นของ เพราะว่ามันสถานที่ตรงนี้มันมืด ผมเอาไฟฉายส่องก็ไม่ได้ผลครับ ก็จะมีวุ้นตอนนี้กำลังวุ้นนั้นผมเอาออกไปได้เที่ยวหนึ่งหนามาก ตอนนี้เป็นวุ้นเกิดใหม่มา วุ้นเกิดใหม่มานะครับ ก็หนาดีอยู่ผมเอาเหล็กคีบนะครับ ผมเอาเหล็กคีบซึ่งเป็นเหล็กสเตนเลสคีบ ผมจะคีบขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่รู้จะมองเห็นเปล่านี่ครับ นี่ครับมันจะดูรู้สึกจะดำๆนะครับเพราะเรามองผ่านกล้อง แต่จริงๆมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ วุ้นของ มะขามป้อมนะครับ ซึ่งมันเกิดตอนหลังจากผมต่อยอดก็คือผมเอา วุ้นส่วนหนึ่งไปต่อที่น้องกีแต่อันนี้ผมอยู่นนสุวรรณ ตรงที่อยู่นนสุวรรณนี่ก็เอาน้ำตาลใส่เข้าไป ตามสูตรแล้วก็น้ำตามสูตรมันก็จะเกิดวุ้นขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง ต่อมาก็เป็นทั้งต่อมาที่4ที่5ที่6ต่อมาทั้งที่7นี่ก็เป็นลูกหมักสมอนี่หมักวันเดียวกับของมะขามป้อมนะคือหมักวันที่10 สิงหาคม54อันนี้ก็เหมือนกันครับก็จะมีเวลาเรายกขึ้นในน้ำมันจะไหลจากฝานะครับ ฝามันจะเป็นน้ำเหงื่อของมันครับ ถ้าคนขยันก็มาลองใส่ขวดเอาไว้ทำประโยชน์ได้ดื่มได้ทานได้ครับมันเป็นบริสุทธิ์หรือน้ำ ที่หมักเหงื่อมันเป็นธรรมชาติ ซึ่งไม่มีพิษภัยแล้วก่อนจะ เอามาทานเราก็รู้อยู่ตอนได้มาเราก็มาล้างให้สะอาดล้างก็ผึ่งให้แห้ง ผึ่งแห้งเสร็จแล้วเราก็ล้างถังให้สะอาดเช่นกันแล้วก็ค่อยเอามาหมัก เรารู้เองทำเองทานเองมันก็มั่นใจนะครับ ไม่มีโรคมีอะไรภัยอะไร ซึ่ง อันนี้เป็น วุ้นของ มะขามป้อมนะครับก็มันเหมือนกับวุ้นสมอ ผู้ผิดมันก็เหมือนกับวุ้นมะขามป้อมแล้วก็นี่รูปสมอไทยครับ มันมองไม่ค่อยเห็นขอโทษด้วย แต่ผมก็อธิบายคงจะฟังแต่เสียงนะครับ ต่อมา อันนี้ก็เป็น มะขามป้อมครับอันนี้ลูกซื้อสาวซื้อให้ สาเหตุที่เขาจะซื้อให้แล้วก็ซื้อถังใหญ่แล้วเยอะด้วยนี่ก็ เนื่องจากว่า ผมเคยเอาให้ ภาษาคนไทยก็เรียกพ่อดองแม่ดองกันเนี่ยหมายถึงพ่อของฝ่ายชายซึ่งจะเป็นดองกับเราซึ่งเขามาชอบลูกสาวเรานี่ครับมันจะมีน้ำเหงื่ออย่างนี้ครับน้ำเหงื่อย้อยผมยกขึ้น มันก็จะย้อยเป๊ะๆก็คือ ผมเอาผ่านสองเที่ยวสามเที่ยวเขาเกิดเอ๊ะทำไมพ่อเอาอะไรให้เขาเขาก็สงสัยเขาเลยขอแม่ย่าเขา เอามาลองเช็ดหน้าซึ่งหน้าเขาอักเสบ แล้วก็เป็น แผลอยู่เรื่อยๆไปเกิดหนองสิวอะไรที่หน้าอยู่บ่อยๆเขาใช้เครื่องสำอาง 3,000 4,000 มันก็แค่บรรเทารู้สึกไม่หายพอเขาเอาไอ้น้ำเหงื่อนี่ไปเช็ด ทาตอนเที่ยงเช็ดตอนเที่ยงพอตกเย็นมา เขาก็รู้สึกว่าแผลมันแห้งพอนอนข้ามคืนมันตื่นเช้ามา แผลที่เคยแห้งแดงแล้วเป็นรู้สึกว่าเป็นหนองน้ำเหลืองเยิ้มๆก็แห้งไปหมดเลยเขาก็ดีใจมาก พอดีใจมากเขาก็ซื้อวัสดุดิบคือซื้อสมอ 1,000 บาท ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะเป็น10 โลแล้วก็ซื้อ มะขามป้อมอีก1,000 บาท ก็ประมาณโลก็เท่าๆกัน เขาให้แม่ย่าเขาผมเอาสมอแม่ย่าเขาเอา มะขามป้อมไม่ใช่ผมเอามะขามป้อมแม่ย่าเขาเอาสมอครับขอโทษด้วยผมแก่แล้วพูดหลงหน้าหลงหลัง ตอนนี้มานี่เป็นถังนี่ครับเป็นถัง มะกรูดครับอันนี้มะกรูดนี่ก็ ผมเขียนไว้ที่ข้างถังว่า มะกรูด หมัก1 สิงหาคม54อันนี้ผมก็ได้น้ำไปใช้แล้วเอาไปสระ เป็นแชมพูสระหัว แล้วก็ได้ผลดีมากผมนิ่ม ผมที่แข็งกระด้างผมปกติผมแข็งเป็นใหญ่ พอสระแล้วจะนิ่มหวีง่าย แล้วไม่เป็นรังแคเมื่อก่อนนี้ผมเป็นตามกรรมพันธุ์หรือเปล่าไม่ทราบนะเพราะว่า ตามผิวหนังผมเนี่ยจะแห้งๆแล้วก็ รู้สึกคันๆแล้วก็พอมือเกามันก็จะเป็นสะเก็ดรอยติดเล็บออกมาแล้วพุ่งกระจายไปตามบ่าตามเสื้อผ้าแต่ทุกวันนี้ว่าผมเอาน้ำพวกเหงื่อเอา น้ำตัวมันก็ตามทีแต่เอามาเช็ดตามหน้าตามอะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้น้ำเหงื่อนะครับ แล้วมันก็จะหน้าเราก็จะผิวก็จะดีเนียนนิ่มแล้วไม่มีสะเก็ดออกมา แต่กลิ่นมันตอนทาแรกๆจะรู้สึกว่าเหมือนเราเอาน้ำส้มสายชูมาทาตัวเอง เราก็ทนเอานิดหน่อยแต่ว่ามันดีกับร่างกายของเราเราก็ไม่เกิดอาการคันแล้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นอีกเลย ก็ไม่ได้ทาบ่อยทานานๆครั้ง2 วันนึกได้ก็ทาไม่นึกไม่ได้ก็ไม่ต้องทา อย่างอันนี้ถังต่อมานี้ก็เป็นหมักบอระเพ็ด ผมหมักไว้4 เมษายน54ตอนนี้ก็เป็น วันที่18 มิถุนายน55ก็ปีกว่าแล้วครับ ข้างในมันก็คงจะ เป็นเนี่ยเป็นน้ำเป็นเหงื่อแล้วครับ อย่างนี้ครับ กำลังเป็นเกิดวุ้นฝ้าสีขาวนะครับ เป็นฝ้าสีขาว ซึ่งกำลังพร้อมที่จะเกิดวุ้นนะครับ ต่อมา อันนี้เป็นวุ้นแล้วครับก็หมัก ประมาณวันเดียวกันก็คืออันนี้8 พฤษภาคม54บอระเพ็ด อันนี้หมักก่อนหน่อยนึง ได้มาชุดแรก แต่มันก็เป็นวุ้นเช่นกัน ตอนนี้เกิดวุ้นสวยมากครับ เกิดวุ้นสวยมาก คือวุ้นของเขานี่จะขาวบริสุทธิ์เลยครับ ขาวบริสุทธิ์เลย ขอโทษด้วยที่ว่ากล้องผมไม่ดี อาจจะได้ยินแต่เสียง แต่บอกไว้ก่อนว่าผมอธิบายก็ให้นึกตามก็ประกันลงเพราะมันจะเป็นแผ่นขาวๆครับ แผ่นขาวๆ แต่น้ำมาชิมมาแต้วลิ้นแต่ปากเนี่ยขมจี๊ดเลยครับ เพราะว่ามันต้องถ่ายจะให้มันหายขมหรือขมน้อยลงก็ต้องเอาวุ้นนี้ ไปขยายจาก 2-3 เที่ยวนะครับคือต่ออายุประมาณ3ครั้งมันก็จะขมน้อยลง แต่สรรพคุณยายังคงเดิมนะครับอันนี้วุ้นประมาณ วุ้นของมันตอนนี้นะครับนี่ ประมาณ3 นิ้วนะครับเนี่ยสีขาวนวลอย่างผมเอามือจับยกขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับขาวใสนวล น้ำก็ฉุนครับฉุนรสเปรี้ยวเหมือนน้ำส้มสายชูกลิ่นแบบนั้นเลยครับ ค่า pH ของมันก็ประมาณ 3.5 นะครับสำหรับผู้ที่เขาได้เคยทดสอบ ผมก็ดูจากอินเทอร์เน็ตมา แล้วก็ มีข้างล่างอีกก็มีน้ำ ลูกยอก็หมักประมาณ 10 เมษายน 54เหมือนกัน วันนี้ ผมก็จะได้แค่ถ่าย วิดีโอคร่าวๆคือแค่เห็นแค่รูปภายนอกรูปถัง ซึ่งก็อยากให้ดูชัวร์ๆดูเต็มตาก็ดูของป้าเชง ซึ่งกด คอมดูได้เช่นกดเข้า YouTube ไปก็พิมพ์ว่า ใส่ทีวีทันจรของซุปเปอร์เชงอะไรก็จะเห็นพวกเขาไปถ่ายมาจากวุ้นจากที่เขากล้องดีๆมีไฟพร้อมอันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็จะเห็นพอขมุกขมัวแต่ว่า อาศัยว่าถ้าสนใจหรือเข้าใจคำที่ผมอธิบายหรือนึกตามได้ก็ให้นึกภาพไปตามก็แล้วกันว่าอันนี้เป็นห้องส่วนตัวเป็นบ้านอยู่บ้านนอกก็มีถังหมักเห็นพอตะบุบตะคุ่มนี่นะครับ แล้วก็นี่อีกนี่ก็ถังหนึ่งก็นี่ก็เป็น ถังหมัก สมอไทยต่อมานี่ก็เป็นถังหมัก นี่ครับผมมือชี้นะครับเป็นถังหมักมะขามป้อมถัดมาอีกก็เป็นถังหมักลูกมะกรูดสีน้ำเงิน ต่อมาถังสี ดำๆนี่ก็เป็นหมัก มะเฟืองอันนี้ปริมาณก็160 ลิตร แต่ผมก็หมักค่อนๆประมาณนี้นะครับ พวกมะเฟืองนี้ก็ดีทางพวกผิวนะครับ มีบริษัทใหญ่ๆเขาเอาน้ำมะเฟืองไปผสมเครื่องสำอางครับทำให้ทำเป็นพวก บำรุงผิวประเทืองผิวคนแล้วครับ แต่ผมอ่านในตำราสมุนไพรก็บอกว่า พวกมะเฟืองเนี่ยช่วยคนใน ท้องที่ยังไม่ทันคลอดเนี่ยทั้งทาทุกวันทุกวัน ตั้งแต่ก่อนคลอดจนกระทั่งวันหลังคลอดท้องผู้หญิงจะไม่ลายนะครับตามตำราว่าไว้อย่างนะครับตำราโบราณครับ อันนี้ก็หันมาตรงนี้กันนี่ก็คือถังมะกรูดนะครับ ถังมะกรูด ซึ่งผมก็หมักไว้วันที่8 พฤษภาคม 54เอาน้ำไปใช้แล้วต่อมาตรงนี้ก็ เป็นถัง ต่อยอดวุ้นซึ่งผมซื้อเข้ามาเป็นวุ้นของ3อย่างคือลูกยอ มะขามป้อมบอระเพ็ด 3 อย่างผมมาต่อยอดเอาก็ จากวันที่2 มีนาคม 53จนทุกวันนี้ก็ 2-3 ปีแล้วซึ่งผมก็ได้น้ำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวแล้วครับ วันนี้ผมขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับ